สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนกันยายน 2568 นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยยังค่อนข้างให้ความสำคัญกับการที่จะต้องทำอะไรที่ไปร่วมกับคนอื่นนะครับให้ความใส่ใจกับคนอื่นนะครับยังอยู่ในจุดนั้นนะครับแต่ข้อดีคือในเดือนนี้เนี่ยคนที่คุณจะต้องไปร่วมงานด้วยร่วมกิจกรรมด้วยอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างส่งผลดีเพราะว่าคุณจะได้พบเจอคนที่มีศักยภาพดีที่คุณจะได้ไปร่วมงานด้วยไปร่วมกับเรื่องต่างๆด้วยและมีส่วนต่อการส่งเสริมกับคุณได้ดีนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสกับการที่คุณจะได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมอะไรนะครับจนบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นที่คอมเมนต์กับเพื่อนร่วมงานหรือในเพื่อนของคุณอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอหลังวันที่ 11 ไปเนี่ยไอ้เรื่องของการคอมเมนต์อะไรกับเพื่อนฝูงอะไรต่างๆมันก็ลดลงไปนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยมันยังมีความอืดหน่อยกับเรื่องของการเงินกับการเข้าความช้าอะไรกับเรื่องของการเงินนะครับและเดี๋ยวพอหลังวันที่ 16 ไปเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องให้ต้องไปเครียดกับเรื่องของภาระหนี้สินอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณให้เขาหยิบยืมหรือบางทีถ้าเกิดคุณคาดหวังกับการจะไปขอหยิบขอยืมขอการสนับสนุนอะไรกับเรื่องการเงินมันอาจจะดูยากหน่อยนะครับส่วนถ้ามองในเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยอาจจะต้องแยกนะคือถึงแม้เรื่องของการเงินจะดูเครียดแต่การงานเนี่ยมันมีแนวโน้มกับการเข้ามากับเรื่องของการงานได้ดีงานใหญ่ๆมันมีโอกาสกับการเข้ามาได้ดีนะครับในช่วงก่อนวันที่ 11 เนี่ยงานของคุณอาจจะดูโดดเด่นได้รับการสนับสนุนจนเป็นที่คอมเมนต์กับเพื่อนร่วมงานเลยก็ได้นะครับแต่พอหลังวันที่ 11 ไปโอเคไอ้ปัญหากับเรื่องเพื่อนร่วมงานก็หมดไปแล้วก็งานมันดูมีความโดดเด่นได้งานอะไรที่เป็นระยะยาวงานที่มันดูมีความถาวรได้ดีนะครับแล้วก็ต่อเนื่องปลายเดือนก็ยังมีโชคลาภกับการที่จะได้งานได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการงานได้ดีอยู่นะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็จากการที่คุณค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องของความรักให้ความสำคัญอยู่แล้วแต่เดือนนี้อะไรที่เกี่ยวกับคู่สำหรับคนมีคู่คู่ของคุณก็จะมีศักยภาพดีมีส่วนต่อการช่วยสนับสนุนส่งเสริมคุณได้ดีมีส่วนต่อการนำพาจังหวะโอกาสกับงานมีส่วนกับการนำพาเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆมาเกิดกับคุณได้ดีก็แค่จะมีช่วงต้นเดือนที่บางทีเรื่องของคู่ของคุณกับเพื่อนคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันซึ่งคุณอาจจะต้องเป็นคนกลางก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นคนโสดก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยนะกับเรื่องของความรักที่มีเกณฑ์กับการจะได้พบเจอได้เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางการงานจากการเข้ามาสนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับส่วนถ้ามองในเรื่องของลาภผลเรื่องของความสำเร็จโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ยก่อนวันที่ 16 มันอาจจะไปค่อนข้างจะไปมุ่งเน้นกับการจะได้อะไรที่มันไป เป็นลักษณะแบบเป็นของเก่าของมือสองอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับหรือบางทีการจัดการอะไรที่มันจะต้องการเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรการจัดการอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของมรดกการจัดการอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการตรวจสุขภาพจริงๆมันไปส่งผลดีกับด้านนั้นนะครับแต่ว่าพอช่วงหลังวันที่16ไปเนี่ยมันก็ยังมีเกณฑ์กับการจะได้รับเกียรติรางวัลได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนะครับได้รับการช่วยเหลือกับเรื่องต่างๆแค่การช่วยเหลืออะไรที่ถ้าคาดหวังไปกับเรื่องการเงินอันนั้นอาจจะดูได้ยากหน่อยมันเหมือนกับคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนแนะนำกับเรื่องต่างๆแหละแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเงินมันอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนในช่วงหลังวันที่16ไปเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับก่อนวันที่16คุณอาจจะเอาตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขที่เวลาคุณไปงานขาวดำไปเยี่ยมคนป่วยอะไรแบบนั้นเนี่ยเอามาใช้กับการเสี่ยงโชคส่วนหลังวันที่16ไปคุณก็อาจจะเอาตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับที่เวลาได้จากการทำบุญไปร่วมงานบุญได้มาจากครูบาอาจารย์นะครับและคุณก็ตัดตัวเลขที่เกี่ยวกับเลขบัญชีอะไรออกไปเนี่ยก็ยังมีโอกาสกับการมีโชคได้รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันว่าในเดือนกันยายน 2568 เนี่ยชาวลัคนาธนูจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นตัวตนชาวลัคนาธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนินะครับคือดาวเนี่ยไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองจริงๆอาจจะดูเหมือนดาวอ่อนกำลังนะครับแต่ว่าดาวพฤหัสตำแหน่งนี้อย่างที่บอกไปในช่วงที่ผ่านมาดาวมันยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชก็ยังมีความสามารถโดดเด่นดีดาวยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์มันก็ยังมีความสมบูรณ์ได้ดีเพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นช่วงที่คุณก็ยังค่อนข้างให้ความสำคัญกับการที่อยากไปทำอะไรร่วมกับคนอื่นหรืออยากให้มีคนอื่นมาร่วมอะไรกับคุณและค่อนข้างให้ความใส่ใจกับคนอื่นเยอะหน่อยนะครับการมีดาวเกตร่วมอยู่ด้วยก่อนวันที่13เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าดาวเกตที่ถูกแปลไปเลยที่เกี่ยวกับเรื่องเซนส์เรื่องลางสังหรณ์แรงต่างเนี่ยนะครับมันก็จะถูกกระตุ้นให้คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรต่างๆได้ดีนะครับการที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในคำว่าปัตตนิการที่อยากจะไปร่วมอะไรกับคนอื่นนะครับหรืออยากให้มีใครมาร่วมอะไรเนี่ยซึ่งในเดือนนี้เนี่ยข้อดีคือดาวพุธที่ทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคนที่ร่วมคู่ความรักนะครับการไปร่วมแรงต่างเนี่ยดาวมีกำลังดีทั้งเดือนเพราะฉะนั้น คุณจะได้พบเจอคนที่คุณไปร่วมงานด้วยร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆด้วยเนี่ยเป็นคนมีศักยภาพเป็นคนมีความสามารถที่ดีที่มีส่วนต่อการช่วยสนับสนุนส่งเสริมคุณได้ดีนะครับเพราะว่าก่อนวันที่11ดาวพุธที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับการร่วมเนี่ยไปอยู่ในคำว่าสุภะดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเด่นดาวได้ตำแหน่งมหาจักรยิ่งใหญ่ดาวได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นที่นิยมเพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปร่วมอะไรใครคุณก็ได้รับการตอบรับได้ดีคนที่ร่วมนะครับก็มีศักยภาพดีนะครับดาวไปอยู่ในคำว่าสุภะมีส่วนต่อการส่งเสริมช่วยเหลือนะครับแนะนำอะไรต่างๆคุณได้ดีอาจจะมีแค่ดาวพุธที่เขาเล็งกับราหูเนี่ยราหูเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะมันก็อาจจะทำให้ บางทีการที่คุณไปร่วมและคุณได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นที่แบบรู้สึกขัดหรือคอมเมนต์กับ เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานของคุณอยู่บ้างนะครับก็อาจจะเป็นในมุมนั้นที่มันถ้าจะมองเป็นมุมเสียอยู่บ้างนะครับส่วนการย้ายของดาวต่างๆในเดือนนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ดาวพุธก็ย้ายนะครับเพราะฉะนั้นพอดาวพุธย้ายเนี่ยดาวไม่ได้เล็งกับดาวราหูและไอ้เรื่องของการมีปัญหาขัดแย้งกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับหรือเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนอะไรต่างๆระหว่างคู่กับเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลดลงไปนะครับดาวพุธไปอยู่ตรงนี้อยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงดาวได้ตำแหน่งมหาอุดโดดเด่นและดาวพุธก็ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเองเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างไปส่งผลดีกับเรื่องการงานและก็เรื่องสิ่งที่คุณไปร่วมคนที่คุณมาร่วมแรงต่างนะครับเพราะดาวมันมีกำลังดีแล้วก็โดดเด่นดีนะครับพอวันที่12ดาวอังคารก็ย้ายไปอยู่ในคำว่าลาภะคือดาวอังคารเนี่ยก่อนวันที่12อยู่ตรงนี้ดาวเขาได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งมีกำลังยิ่งใหญ่ดาวอังคารมาจากคำว่าปุตตะนะครับไปอยู่ในเรื่องการงานช่องทางงานเสริมอะไรต่างๆที่มันแบบเป็นงานใหญ่ๆที่มีโอกาสได้ถึงแม้จะเป็นงานเสริมก็มีโอกาสกับการเข้ามาได้ดีนะครับคราวนี้พอดาวอังคารย้ายไปอยู่ตรงนี้ดาวอาจจะไม่ได้มีกำลังยิ่งใหญ่เท่าเดิมไม่ได้ตำแหน่งมหาจักรดาวไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งปรเกษตรอาจจะดูมีความอ่อนหน่อยแต่การที่ดาวยังไปอยู่ในคำว่าลาภะมันก็ยังมีโชคลาภกับช่องทางเสริมอะไรต่างๆหรือเรื่องของลูกหลานบริวารที่เขาก็ยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จนะครับอาจจะไม่ได้สำเร็จอะไรยิ่งใหญ่แต่ก็มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเขาได้อยู่นะครับพอวันที่13ดาวเกตก็ย้ายไปดาวเกตไม่ได้เล็งกับตัวคุณและไม่ได้สัมพันธ์กับดาวประจำตัวคุณอาจจะไม่ได้กระตุ้นเรื่องของการมีเซนส์เรื่องของการมีลางสังหรณ์ฝันแม่นอะไรต่างๆเท่าเดิมนะครับพอวันที่16ดาวศุกร์ก็ย้ายนะครับดาวศุกร์เนี่ยตอนอยู่ในช่องนี้เขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคนะครับเพราะฉะนั้นก่อนวันที่16เนี่ยดาวศุกร์ได้ราชาโชคมันอาจจะส่งผลดีกับการที่จะมีโชคลาภอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของเก่าๆการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอะไรต่างๆนะครับ แต่พอดาวศุกร์ย้ายวันที่ 16เนี่ยดาวโชคลาภดาวศุกร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภไปอยู่ในคำว่าสุภะซึ่งมันก็ยังมีโอกาสกับการได้รับโชคลาภกับการได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือได้รับการส่งเสริมแนะนำอะไรต่างๆนะครับเพียงแต่ว่าดาวศุกร์เวลาไปอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวเขาไปเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งศุกร์กับเสาร์เขาเป็นคู่ศัตรูกันและดาวเสาร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนกับเรื่องต่างๆแค่ถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องการเงินมันอาจจะดูได้ยากมันอาจจะดูมีเรื่องให้ต้องเครียดกับเรื่องการเงินหรือใช้คำง่ายๆครับถ้าจะให้ช่วยคนอื่นช่วยเรื่องอื่นอะไรต่างๆเนี่ยช่วยได้แต่ถ้าช่วยเรื่องเงินมันอาจจะเป็นเรื่องที่ได้ยาก พอวันที่ 17 นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องของการงานดาวอาทิตย์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะมันก็ยังมีส่วนต่อการได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือกับเรื่องของการงานอยู่นะครับส่วนพอวันที่ 28 ดาวพุธดาวการงานเองก็ย้ายไปอยู่ในคำว่าลาภะแน่นอนครับดาวงานดาวความรักไปอยู่ในคำว่าลาภะคู่มีส่วนต่อการนำพาโชคลาภความสำเร็จงานมีเกณฑ์กับการจะได้เข้ามาแถมดาวพุธตำแหน่งนี้ดาวยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขซึ่งมีกำลังเด่นดีแปลว่างานอะไรต่างๆหรือคนที่ร่วมอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมีศักยภาพโดดเด่นและมีเกณฑ์กับการที่จะได้เข้ามานะครับแถมดาวพุธนะครับงานไปอยู่ในเรื่องโชคลาภลาภไปอยู่ในเรื่องการส่งเสริมการส่งเสริมไปอยู่ในเรื่องงานคราวนี้เขาเป็นปริวัติเกษตรก็ยังค่อนข้างส่งผลดีกับเรื่องของการงานที่จะได้รับการสนับสนุนได้ดี มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินคือดาวเสาร์นะครับโดยหลักๆเนี่ยในเดือนนี้ดาวการเงินของคุณยังเดินถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นการเข้าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันก็ยังอาจจะดูมีความอืดๆอยู่ในมุมที่ดีดาวเสาร์ยังเจอกับดาวราหูซึ่งเขาเป็นคู่มิตรกันเพราะฉะนั้น อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการเงินการที่จะพยายามสื่อสารสื่อนะครับออกตลาดพยายาม สื่อโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีส่วนต่อการกระตุ้นเรื่องของการเงินในมุมที่ดีนะครับจริงๆเวลาดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าสหัชชะเนี่ยนะครับมันอาจจะมีจังหวะกับการที่จะต้องไปทำธุรกิจอะไรร่วมกับเพื่อนฝูงก็ได้นะเพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะก่อนวันที่ 17เนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงเนี่ยนะครับมันอาจจะยังอยู่ในจุดที่มันไม่ได้ส่งผลดีต่อการที่จะทำอะไรร่วมกันเพราะว่าดาวราหูที่เป็นคำว่าสหัชชะซึ่งอาจจะหมายถึงเพื่อนเนี่ยนะครับก่อนวันที่ 17เนี่ยมีดาวอาทิตย์เล็งอยู่ก่อนวันที่ 11 มีดาวพุธเล็งอยู่ซึ่งพุธเป็นคู่ศัตรูกับราหูอาทิตย์ก็เป็นคู่ที่ไม่ค่อยถูกกันเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนการทำอะไรร่วมกันมันอาจจะยังดูมีความแปรปรวนนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 11 ดาวพุธย้ายนะครับมันก็อาจจะลดเรื่องของความขัดกันกับเรื่องของเพื่อนนะครับส่วนพอวันที่ 16นะครับดาวศุกร์ย้ายมาพอดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยดาวศุกร์มาเล็งกับดาวการเงินนะครับซึ่งพอดาวศุกร์มาเล็งดาวการเงินเนี่ยศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นเวลาคู่นี้สัมพันธ์กันมันจะเกิดความเครียดความกังวลความทุกข์ใจความผิดหวังนะครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยมันก็จะดูเครียดจากเดิมที่มันก็เข้าแบบชะลอตัวอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีเรื่องให้เครียดดาวศุกร์หน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าลาภะที่แปลว่าการที่จะมีโชคลาภการที่จะเกิดความสำเร็จเวลาไปอยู่ในคำว่าสุภะโชคลาภกับการช่วยเหลือสนับสนุนแต่บังเอิญมันไม่ส่งผลดีกับการเงินเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับคือถ้าจะให้ช่วยเหลือเรื่องอื่นช่วยได้แต่บางทีถ้าจะช่วยกับเรื่องการเงินมันอาจจะดูได้ยากนะครับดาวศุกร์อีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าอริอันนี้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาหนี้สินอะไรต่างๆเนี่ยภาระเนี่ยมันก็มีเรื่องให้เครียดด้วยทั้งกรณีที่บางทีไม่ว่าจะเป็นการที่บางทีคุณอาจจะให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะครับเหมือนกับพอให้เขายืมไปแล้วก็มีเรื่องให้ต้องมาเครียดก็ได้หรือบางทีถ้าเกิดคุณคาดหวังกับการจะไปขอหยิบขอยืมคนอื่นอันนี้โอกาสได้ก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ให้ก็พยายามหลีกเลี่ยงการให้ใครหยิบยืมเงินแล้วก็อาจจะลดความคาดหวังถ้าจะไปขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับคนอื่นนะครับส่วนพอ17ดาวอาทิตย์ย้ายอันเนี้ยถ้าเดี๋ยวพอดาวเรื่องของการเงินพอดาวศุกร์ย้ายพ้นไปอันนี้ถ้าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเดี๋ยวในช่วงเดือนหน้าก็อาจจะเริ่มทำได้แล้วนะครับ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานคือดาวพุธนะครับเดือนนี้เนี่ยก่อนวันที่12มีดาวอังคารมาอยู่ในช่องการงานทั้ง ในช่วงนั้นนะครับซึ่งดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรมีกำลังยิ่งใหญ่ดีดาวอังคารมาจาก2เรื่องเรื่องหนึ่งคืออะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศนะครับจริงๆเวลาดาววินาศมาอยู่ในงานเนี่ยมันจะดูมีความต้องระวังงานด่วนผันผวนอะไรซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ในมุมของเดือนนี้เนี่ยผมมองว่าอยู่ในมุมที่ดีเพราะว่าดาวพุธดาวการงานของคุณเองเนี่ยไปมีกำลังดีอยู่ในคำว่าสุภะซึ่งได้รับการสนับสนุนหรือมีโอกาสกับการเติบโตได้ดีเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่างานที่ด่วนๆงานเร่งๆที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นงานใหญ่ที่สามารถรับได้และก็ค่อนข้างได้งานใหญ่นะครับหรืองานที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสกับการได้งานใหญ่ๆเข้ามาได้ดีดาวอังคารอีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าปุตตะศักยภาพของลูกน้องบริวารก็ดีหรือปุตตะเป็นเหมือนช่องทางเสริมมันมีโอกาสกับการได้งานเสริมที่อาจจะเป็นงานเสริมอาจจะเรียกเป็นงานเสริมแต่ก็เป็นงานที่มีขนาดใหญ่เหมือนกันที่จะได้เข้ามาด้วยนะครับส่วนก่อนวันที่11ดาวการงานของคุณไปอยู่ในคำว่าสุภะดาวได้ตำแหน่งมหาจักรแปลว่างานที่ได้เนี่ยก็ได้งานใหญ่นะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมดาวได้ตำแหน่งราชาโชคที่เกี่ยวกับการงานได้รับการตอบรับได้ดีดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับงานก็เป็นงานที่มีความโดดเด่นได้ดีนะครับอาจจะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวตรงที่ดาวการงานของคุณเล็งกับดาวราหูนะครับและ ดาวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวสุภะผู้หลักผู้ใหญ่คือเหมือนกับคุณจะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่อาจจะมีปัญหากับเรื่องของเพื่อนร่วมงานอาจจะทำให้แบบ มีคำอะไรแบบดูเหมือนนินทาอะไรต่างๆแบบนี้นะครับเป็นที่คอมเมนต์กับเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับส่วนพอวันที่11ดาวการงานก็ย้ายออกข้อดีคือพอมันไม่เจอกับราหูไอเรื่องการมีการให้ร้ายอะไรในข่าวในมุมไม่ดีอะไรต่างๆจากเพื่อนร่วมงานอันนี้ก็หมดไปนะครับดาวการงานไปอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรที่แปลว่าแข็งแรงถาวรสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นงานที่จะได้เข้ามาในช่วงนี้มันเป็นงานที่แบบโอกาสได้งานอะไรที่เป็นงานระยะยาวงานที่มีความถาวรได้ดีใครรองานอยู่ก็มีโอกาสกับการได้งานได้ค่อนข้างชัดเจนด้วยดาวได้ตำแหน่งมหาอุดเป็นงานที่มีความโดดเด่นด้วยในจังหวะนั้นนะครับส่วนพอวันที่ 12 ดาวอังคารย้ายออกจากงานอาจจะไม่ได้เด่นกับ งานเสริมใหญ่ๆขนาดนั้นและนะครับแต่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับงานเสริมยังไปอยู่ในเรื่องของลาภะก็ยังมีงานเสริมเข้ามาแบบย่อยๆได้เหมือนกันนะครับพอวันที่ 13 ดาวเกตย้ายและ 16 ดาวศุกร์ก็ย้ายนะครับ และอีกจังหวะหนึ่งพอ 17 ดาวอาทิตย์ก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องการงานของคุณซึ่งดาวอาทิตย์มาจากคำว่าสุภะดาวอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าเดิมนะครับเหมือนตอนที่อยู่ในบ้านตัวเองแต่ดาวเนี่ยยังไปสัมพันธ์กับดาวการงานที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานก็ยังได้รับโอกาสยังได้รับมอบหมายยังได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีเรื่องของการสนับสนุนกับเรื่องของการงานอยู่นะครับและพอ 28 ดาวพุธดาวการงานก็ย้ายไปอยู่ในช่องโชคลาภซึ่งแน่นอนครับงานไปอยู่ในช่องโชคลาภมันแปลว่าก็ยังมีเกณฑ์กับการจะได้งานเข้ามานะครับแถมดาวพุธตำแหน่งนี้ยังเด่นยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเพราะเพิ่งเลยจุดพีคไปนิดเดียวก็ยังได้งานที่โดดเด่นด้วยและดาวก็ได้อุดมเกณฑ์มันก็ยังส่งผลดีต่อเนื่องกับเรื่องของการงานนะครับและมันจะกลายเป็นลักษณะงานไปอยู่ในเรื่องจังหวะโชคลาภที่จะได้เข้ามาโชคลาภจะได้รับการสนับสนุนการสนับสนุนก็ไปอยู่ในเรื่องการงานก็ยังส่งผลต่อการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมกับเรื่องของการงานแบบต่อเนื่อง มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักคือดาวพุธนะครับแต่การที่ดาวตัวคุณยังอยู่ในช่องความรักทั้งเดือนก็ถือว่าคุณค่อนข้างให้ความใส่ใจให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเรื่องของคู่เรื่องของคนที่มาร่วมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือคุณเองก็ค่อนข้างจะใส่ใจแล้วก็อาจจะแบบโอนอ่อนพร้อมที่จะโอนอ่อนคล้อยตามกับเรื่องของคู่ของคุณได้ง่ายอยู่แล้วนะครับการมีดาวเกตกระตุ้นก่อนวันที่13มันก็ถือว่าทำให้เรื่องของความรักมันดูมีเรื่องอะไรที่มันแบบไม่ได้ดูจืดชืดนะครับเพราะมันก็กระตุ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ดี การที่ในเดือนนี้นะครับดาวตั้งแต่ก่อนวันที่ 11เนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวความรักของคุณเนี่ยดาวไปอยู่ในคำว่าสุภะแล้วมีกำลังโดดเด่นเพราะฉะนั้นคนมีคู่คู่คุณเนี่ยเขาก็จะมีศักยภาพโดดเด่นยิ่งใหญ่เป็นที่นิยมได้ดีและไปอยู่ในคำว่าสุภะเขาเองก็มีโอกาสกับการทำกิจกรรมอะไรต่างๆของเขาและเขาก็จะได้รับการยอมรับเขาก็จะได้รับเกียรติอะไรต่างๆส่วนถ้าไม่มีผลกับคุณก็คือเขาก็มีส่วนต่อการช่วยให้คำแนะนำช่วยส่งเสริมช่วยสนับสนุนคุณได้ดีนะครับแค่ดาวเรื่องคู่กับดาวเรื่องเพื่อนนะครับเล็งกันและเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้น คู่ของคุณกับเพื่อนของคุณอาจจะมีอะไรที่มันขัดแย้งกันก็ได้ซึ่งคุณเป็นคนกลางคุณก็ต้องคอยประสานในส่วนนั้นนะครับส่วนพอวันที่ 11 ดาวพุธย้ายไปนะครับเพราะฉะนั้นพอไม่ได้เล็งกับดาวราหูเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนกับคู่อันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับดาวพุธไปอยู่ในเรื่องการงานคู่ของคุณเขายังมีกำลังโดดเด่นแข็งแรงเขาจัดการงานของเขาได้ดีนะครับและถ้าเขามาร่วมงานอะไรต่างๆกับคุณเนี่ยเขาก็มีส่วนต่อการช่วยกับการจัดการงานของคุณได้ดีบางทีอาจจะมีส่วนต่อการนำพาเรื่องของช่องทางการงานเข้ามาด้วยเลยนะครับเพราะว่าตัวไปอยู่ในคู่คู่ไปอยู่ในงานแล้วแข็งแรงมั่นคงโดดเด่นดี นะครับส่วนพอวันที่ 13 ดาวเกตย้ายออกไปจากเรื่องความรักก็อาจจะไม่ได้กระตุ้นความ โดดเด่นหรืออะไรต่างๆกิจกรรมต่างๆมากนักแล้วแต่ถือว่าดาวคู่เองเนี่ยยังมีกำลังที่ดีนะครับพอ 16 ดาวศุกร์ย้ายนะครับ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายมาสัมพันธ์กับคู่ซึ่งดาวอาทิตย์ก็มาจากคำว่าสุภะนะครับก็ถือว่าคู่ก็ยังมีส่วนต่อการสนับสนุนส่งเสริมแนะนำให้ความรู้คุณได้ดีพอวันที่ 28 ดาวเรื่องคู่ไปอยู่ในช่องโชคลาภคู่ของคุณเขาก็มีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภของเขานะครับมีความสามารถโดดเด่นและในมุมที่ดีก็คือเขาก็มีส่วนต่อการช่วยนำพาช่องทางความสำเร็จหรือนำพาลาภผลมาให้กับคุณได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับในเดือนนี้เนี่ยถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่เนี่ยมีส่วนต่อการส่งเสริมคนลัคนาธนูได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับคนโสดนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะที่คุณจะได้พบเจอคนที่มีศักยภาพเข้ามาให้การสนับสนุนอาจจะเข้ามาจากทางการงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะได้พบเจอได้ดี มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาธนูกันครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเรื่องโชคลาภความสำเร็จก็คือดาวศุกร์นะครับก่อนวันที่ 16เนี่ยดาวโชคลาภของคุณโคจรไปอยู่ในคำว่ามรณะจริงๆเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในมรณะมันอาจจะแปลว่าไม่ค่อยได้โชคลาภง่ายๆแต่บังเอิญ ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยเวลาไปอยู่ตรงนี้ดาวมันได้ตำแหน่งราชาโชคมันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะมีมุมดีกับโชคลาภที่ไปเกี่ยวกับมรณะนะมรณะเกี่ยวกับอะไรได้บ้างมรณะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายมรณะเกี่ยวกับของเก่าๆมรณะเกี่ยวกับการจัดการอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องความสูญเสียมรดกอะไรต่างๆมรณะอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นเวลาดาวมันมีคุณสมบัติดีได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างมุ่งเน้นหน่อยว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จได้ดีหรือการจะได้อะไรที่มันเป็นได้ของเก่าเข้ามาการจัดการอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเรื่องของเงินประกันเรื่องของการประกันการชดเชยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดความสำเร็จได้ดีการคาดหวังกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรต่างๆมีแนวโน้มกับการจะจัดการกับเรื่องนั้นได้ดีนะครับหรือบางทีการที่คุณจะไปแบบไปตรวจสุขภาพไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะมันจะทำให้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดได้ง่ายและอยู่ในจุดที่ดีนะครับส่วนพอดาวต่างๆย้ายเนี่ยนะครับพอยต์หลักๆก็คือเดี๋ยวพอวันที่16ดาวโชคลาภของคุณก็ไปอยู่ในคำว่าสุภะเพราะฉะนั้นเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าสุภะซึ่งมันเป็นภพเรือนที่ดีเนี่ยมันแปลว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภกับการได้รับเกียรติรางวัลอะไรต่างๆมันมีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภกับการได้รับการ ให้การสนับสนุนได้รับความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าดาวโชคลาภไปอยู่ตรงนี้แล้วเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นศัตรูกันและดาวเสาร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นเหมือนที่พูดไปในเบื้องต้นครับคือมันมีเกณฑ์กับการถ้าอยากจะให้ ขอความช่วยเหลืออะไรไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำการสนับสนุนในมุมอื่นๆอันเนี้ยได้แต่ถ้าจะเป็นการขอการสนับสนุนขอความช่วยเหลือกับเรื่องของการเงินมันกลับกลายเป็นเรื่องที่จะได้ยากนะครับก็ถ้าเกิด คุณคาดหวังกับเรื่องการเงินคุณก็ต้องเผื่อใจว่ากว่าจะได้การที่คนจะให้การช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยมันดูยากมันดูมีโอกาสกับการที่จะต้องเครียดที่จะต้องผิดหวังก็อาจจะต้องเผื่อใจไว้กับเรื่องนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะขอความช่วยเหลือกับเรื่องการเงินคุณก็อาจจะต้องรอให้ดาวศุกร์มันย้ายไปก่อนถ้ามองในเรื่องของการขอการสนับสนุนช่วยเหลือในด้านอื่นๆการส่งเสริมในด้านอื่นๆเนี่ยมันก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นอีกเดี๋ยวพอวันที่ 28 นะครับดาวพุธก็ย้ายไปนะครับแล้วหลักๆก็คือเรื่องของงานไปอยู่ในเรื่องของลาภลาภไปอยู่ในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมการสนับสนุนส่งเสริมไปอยู่ในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไปค่อนข้างชัดเจนกับเรื่องของลาภผลที่จะได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลืออะไรต่างๆกับเรื่องของการงานอาจจะเป็นในมุมนั้นที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าดาวมันเป็นปริวัติเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคก่อนวันที่16ดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่ามรณะแต่มีคุณสมบัติดีเพราะฉะนั้นเอาตัวเลขอะไรที่เวลาคุณไปงานขาวดำหรือเวลาที่คุณไปเยี่ยมคนป่วยเอาตัวเลขอะไรเหล่านั้นเนี่ยมาใช้กับการเสี่ยงโชคส่วนพอวันที่16ไปแล้วดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าสุภะเพราะฉะนั้น ตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับการที่คุณไปทำบุญ ตัวเลขอะไรที่คุณได้จากครูบาอาจารย์เอามาใช้นะครับ แล้วก็ตัดตัวเลขอะไรที่มันเป็นเลขที่เกี่ยวกับพวกเลขบัญชีเลขจากแบงก์จากธนบัตรอะไรแบบนี้ อันนี้คุณก็ตัดตัวเลขอันนั้นไปนะครับ ก็ยังมีแนวโน้มกับการจะมีโชคลาภได้อยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไปเด่นกับโชคลาภกับเรื่องของงานการสนับสนุนซะมากกว่านะครับ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในแบบสไตล์ของผม อาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่ กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ